烟花也怕盛开。
นายก็ยังมีแฟนที่ทั้งสวยทั้งน่ารักขนาดนี้ ดีใจไหมพอใจไหม
ให้คำตอบเธอด้วยการกระทำได้ไหม
อืม
อืม ขอโทษที่มาสายครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
อืม เป็นไง เหวอเลยใช่ไหม อืม เหวอจนเอ๋อ กรุ๊ปแชท
ฮ่าฮ่าฮ่า
ที่กวนใจช่วยลบรูปนั้นหน่อยเถอะคุกเข่าขอร้องละน่าเกลียดมากลบเถอะนะผมซื้อข้าวเช้ากับกลางวันให้สิบวันเลยทั้งหมดนี้ต้องโทษอุ๋ยถูอุ๋ยถูมานี่เลย
รูปนี้ฉันไม่ได้เป็นคนถ่าย
นายกล้าโผล่มาจริงด้วยเมื่อกี้เห็นกินข้าวอยู่ก็เลยไม่อยากฉีกหน้านายไม่เห็นแก่ความเป็นเพื่อนเลยนะปกปิดมาตั้งนานอยู่หน่วยราชการลับหรือไง อ๋อไม่สิพวกนายเป็นเพื่อนม.ปลายกันคงไม่ได้คบกันมาสิบกว่าปีนะ ฉันว่าเป็นไปได้วันนี้ฉันพบว่าหวีถูความคิดความอ่านซับซ้อน
เฮ้ย
นายดูภาพลักษณ์นายตอนนี้ในสายตาเพื่อนร่วมงาน ดูสิยังกล้าหลอกใครอีกไหม นี่ถ้าหากเราคบกันตั้งแต่ม.ปลายป่านนี้จะเป็นยังไงแล้วนะ อ๋อช่างเถอะช่างเถอะ ไม่คบกันตั้งแต่ตอนนั้นดีแล้ว ไม่อย่างนั้นฉันคงไม่เดินบนเส้นทางที่เดินอยู่ตอนนี้ ไม่สวยขนาดนี้ ชีวิตไม่มีความหมายขนาดนี้ ยังไงก็ช่างเถอะ แต่ว่า ถึงจะช้าไปสิบปี นายก็ยังมีแฟนที่ทั้งสวยทั้งน่ารักขนาดนี้ ดีใจไหมพอใจไหม
ให้คำตอบเธอด้วยการกระทำได้ไหม
อืม
อืม
นี่นี่ทำไมเงียบไป ผู้นายไปไหนกันหมด ช่างเถอะจู่ๆก็ไม่อยากรู้แล้ว